โอ้ รู้ไปดิ โอ้โห yes จะได้ครับพี่น้องวู้ ทำได้อย่างงี้ดิ สี่ชั่วโมงสามชั่วโมง สวัสดีครับ ผม ยุทธนานะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ จะมาทำการ เออหาอ้นขุดอ้นนะครับผม ซึ่งป่าแห่งนี้นะครับผม ผมก็ได้มา เออเฝ้าอ้นครั้งที่แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้นะครับผม ครั้งนี้นะครับ ผมก็เลย มาใหม่นะครับผม แต่ ระหว่างทางที่เรามานะครับผม เราก็ได้ เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับผมนั่นคือ ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการ ค้นหาอ้นนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินขึ้นเขามา เกือบเออ จะมิดเขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหา อ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ระหว่าง ทางที่เราไปหาหานะครับผม แต่เราก็เจออีกขุยนึงนะครับผมแต่เราจะไปดูนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่อยู่แล้วก็ จะขุดขุยที่เราเฝ้าเขาที่แล้วนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปกันนะครับผม ซึ่งหลังจากฝนตกมานี่อากาศดีมากเลยนะครับ ข้างหลังผมตรงนู้นนะครับผมก็ จะมีทะเลหมอกนะครับผมแต่มันอยู่ไกลมากกล้องไม่สามารถ เห็นได้นะครับผมลองชมดูนะครับผม โอ้คงไม่เห็นนะครับผม โอเคผมเราไปขุดอ้นกันนะครับผม นี่นะครับทุกคน ระหว่างทางที่เราเดินขึ้นมานะครับผมเราก็ได้เจอกับ ปูครับผมปูภูเขานะครับผมนี่นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน ขึ้นมาบนเขานี่ทำไมนะครับผม อันนี้เพราะว่าผมตกหนักนะผมมันก็เลยต้องขึ้นมาหนีอยู่บนเขานะผม ดูครับดู มันสีสันสวยงามมากเลยนะผม รถสีม่วงเลยนะครับพี่น้อง ดูครับดู ถ้าเรา เดี๋ยวผมจะไปดูโอ้ไวมากเลย นี่นะครับ จับแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่หนีบมือของเรา นี่ครับนี่ ดูครับดู สีมันสวยมากเลยนะครับ สีม่วงเลย เดี๋ยวผมก็ต้องปล่อยมันไปนะครับถ้าเรา ไม่มีอาหารก็สามารถจับมันมา ย่างกินได้เลยนะครับผมแต่ผมไม่ได้หิวขนาดนั้นนะครับผม ไปครับเจ้าปู ขอโชคดีไป ลงไปลำห้วยไปจะได้รอด โอเคครับเราจะไปต่อครับผม นี่นะครับเราก็ เดินมาเจอรูปูนะครับผมที่อยู่ บนภูเขาแบบนี้เลยนะครับผม ผมก็ไม่อยากเชื่อนะครับว่ามันจะอยู่บนภูเขานี้ได้นะครับผม โอ้โห ถึงว่าทำไมอยู่ในภูเขานี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคไปต่อกันนะครับผม ตอนนี้ครับแล้วก็ได้เดินลงมา เกือบจะถึงขุยอ้นแล้วนะครับผม ซึ่งมันอยู่ตรงนั้นนะครับผม แต่มันชันมากเหนื่อยมากเลยนะครับผม โอเคครับผมไปต่อกันครับผม ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ลงมาถึง ลูกของอ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่ นี่คือรูที่วันนั้นเรามาเฝ้านะครับผมแต่ว่า เราไม่สามารถเฝ้ามันได้นะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาขุดเลยนะครับผม จะไม่เสียเวลานะครับผม โอ้ ดูครับดู นี่คือเป็นเอ่อดินที่ เอ่อ อ้นเนี่ยดันออกมาใหม่นะครับผมซึ่งเรามั่นใจว่ามันยังอยู่ข้างในนี้ครับผม ผมให้ดูครับผม ครับ คือดินที่มันดันมาเมื่อเช้านะครับผมยังใหม่อยู่นะครับผม นี่ส่วนนี้คือรูหลักของมันนะครับผมที่เรา เออ ขุดมาเมื่อเช้านะครับผมนี่ครับนี่ เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้เพื่อนเรามา ให้ครบก่อนนะครับผมแล้วก็ ทำกันขุดเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องพักสักแป๊บนึงนะครับเราค่อยขุดนะครับผม เหนื่อยมากชันมากเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราพักสักแป๊บนึงค่อยขุดต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ จะเริ่มขุดอ้นแล้วนะครับผมแต่ผมก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเพราะผมจะได้มี ขุดนะครับผม เพราะว่ารูอ้นนี่มันลงขึ้นมาข้างบนนะครับผมเราต้องขุดจับหน้ามันเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียแรงในการขุดนะครับผม โอ้ ตรงนี้นะครับจะขุดแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราก็มาคบกันยกทีมนะครับผม นี่ มาขุดอ้นนะครับพี่น้อง มายกทีมนะครับผม คราวนี้มึงไม่รอดแน่ กำลังหารูหลักของอ้นอยู่
ดังก็
โอ้ไม่โดน
โอ้โหจริง
โอเคเราเจอรูหลักแล้ว ต้องขนาดนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวก็ใช้ตัวหูอู้
ขุดอ้น ไม่งั้นไม่ได้นะครับผม
至少罗了至少做干，
ลงทุนมากเลยนะครับ
那吃高了呀。
เออก่อนที่ก็ยังพ่อไปก็หูอู้เดหูอ่ะ
ดูครับดู สูงมาก โอ้โห ดูครับดู โอ้ นี่นะครับเราต้องลงทุนถึงขนาดนี้เลยนะครับ
อย่างด้านท่ออ่างเนอะ
นี่นะครับต้องลงทุนขนาดนี้นะครับผม
เออดังก็
ไม่งั้นไม่ได้นะครับ ยากมาก
一百头么多呀。
เดี๋ยวคงคง จัง มันจะต้องช่วยผ่านบ้าเหตุ
嗯。
เรียบร้อยครับเจอแล้ว มึงเสร็จแล้วทีเนี้ยมึงไม่ไกลแล้วแหละ
吼吼，ลูกขอเว้ย
โอ้โห
哎呀，总总一到，哎呀。
เจอแน่ทีเนี้ย ขุดมาสามชั่วโมงแล้ว
โอ้โหเนี่ยกูซาเนี่ย
<laughs> เจเจอแล้วครับพี่น้อง โอเค
那个
โอเค
我我就着我
所以我不用晒啊。
สวยมากครับสวยมาก สามชั่วโมงครับสามชั่วโมง
กูไหนตั้ง
กันรอคอย เอามาสองใกล้ดิสองดิสองดิ
กลับมาแล้วเหรอ
ยังไงวะ ใกล้ดิ เอามาสของใกล้ดิ โอ้โห yes จะได้ครับพี่น้องวู้ ทำได้อย่างนี้ดิ สี่ชั่วโมงสามชั่วโมง มือแตกหมดเลยเนี่ยโอ้โหไม่เหลือ
我就着我都快要马上。
โอเคสวยๆอย่างนี้แหละเยี่ยม ตอนนี้นะครับเราก็ ใช้เวลาในการขุด สี่ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็สามารถขุดเจ้าอ้นนี้ได้นะครับผม ซึ่งตัวมันน่ารักมากเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับผม มันคือตัวผู้นะครับผมดูครับดูน่ารักมากเลยนะครับผม เออเออมา
แบบนี้ แบบนี้
โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอขุดอ้นนะครับก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม